สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมกันครับ
ค่ะ เดือนหน้าก็เป็นการทำงานเดือนสุดท้ายของผู้เกษียณราชการในปีนี้กันแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าผอ.ของเราก็เป็นหนึ่งในผู้เกษียณในปีนี้ด้วยกันครับ
ค่ะ ที่เห็นยังสาวยังสวยนั้นใครจะไปเชื่อคะว่าท่านกำลังเกษียณเร็วๆนี้เนาะน้องหนึ่ง
จริงครับพี่ก้อย สำหรับข่าวเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ประจำสัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ หากพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออก ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ข้อเสนอแนะแนวทางการบริหารจัดการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออก พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ด้านแรงงานในระดับภูมิภาค โดยมีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออก เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะที่จำเป็นให้แก่เจ้าหน้าที่ ให้สามารถปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม ในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการไตรภาคี เพื่อการปรึกษาหารือตามอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพื่อรับฟังสรุปผลการประชุมใหญ่ องค์การแรงงานระหว่างประเทศ สมัยที่ หนึ่งร้อยสิบสาม และหารือเกี่ยวกับรูปแบบและวิธีการปรึกษาหารือในประเด็นต่างๆโดยมีผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ เพื่อเตรียมความพร้อมการจัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ พื้นที่กรุงเทพมหานคร และมอบเกียรติบัตรคณะทำงานส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมเป็นชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจ บูรณาการตรวจสถานประกอบกิจการ ที่มีการใช้แรงงานของลูกจ้างรับเหมาค่าแรง ตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ สถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะที่จำเป็น ให้แก่เจ้าหน้าที่ ให้สามารถปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อให้ข้อเสนอแนะ แนวทางการบริหารจัดการ ศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงานในระดับภูมิภาค โดยมีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม ในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมเสวนา ในหัวข้อ ความยุติธรรมถูกท้าทาย เจตนารมณ์ของกฎหมายถูกบิดเบือน ซึ่งจัดโดยสมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ ณ ห้องประชุมสหภาพแรงงานและวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทย วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุม คณะกรรมการแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายเจ้าหน้าที่ เป็นผู้แทนสำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมเป็นคณะอนุกรรมการตรวจประเมิน องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ขั้นที่สอง ประเมินผลงานเชิงประจักษ์ เพื่อพิจารณาคัดเลือกรางวัลองค์กรต้นแบบ ด้านสิทธิมนุษยชน ประเภทองค์กรธุรกิจ วิสาหกิจเพื่อสังคม และภาคประชาสังคม ในสถานประกอบกิจการในกรุงเทพมหานครจำนวน สี่ แห่ง และจังหวัดสงขลาจำนวน สอง แห่ง และในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง สร้างความรู้ความเข้าใจในการอบรมหลักสูตรที่ปรึกษาด้านแรงงานสัมพันธ์ ให้แก่ผู้แทนจากสถานประกอบกิจการ และผู้แทนจากสหภาพแรงงาน ณ บริษัทไทยแอโร่จำกัด สาขาบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ที่น่าสนใจได้ตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยท่านผู้ชมอย่าลืมรักษาสุขภาพและพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ